สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการ ประกบหัว แบบสนู แบบผ่าใบประกบหัว ให้ดูนะครับ นี่คือ ใบที่เรา ผ่ามาแล้ว ใบที่เราผ่ามานะครับ ตอนแรกก็ ให้เรามาทำ สองข้างนี้เท่ากันก่อน วัดความยาวก่อน ว่าเราจะเอายาวเท่าไหร่ ใบนี้คือยาว เก้าสิบเซนครับ เพื่อที่จะเอาไปใส่คัน เมตรห้าสิบเมตรหกสิบ ถ้าแบบเสียง ช้าพอดีพอดีก็เสียงพอดีก็เมตรเมตรห้าสิบ ถ้าแบบสายช้าเนิบเพาะๆขึ้นฟัง แบบเพาะๆไหลพอดีพอดีบน บนฟ้านั่นก็ประมาณเมตรหกสิบนะครับ อันนี้เราต้องมาทำให้เท่ากันก่อน ก่อนจะประกบหัวนะครับ อันนี้ใบสิบสี่มิล ตรงกลางนี้ อย่าเพิ่งไปสนใจครับ เอาขอบก่อน เอาขอบก่อน เนี่ย คือ ที่เราจะเอามาประกบหัวนะครับก็เป็น Y วิธีการทำก็ ขีดตรงกลาง แล้วก็เอาความยาวของ ของหัวว่าจะเอายาวเท่าไหร่แล้วแต่เรานะครับผม สูตร สูตรหัวโล้นนี้สูตรหัวโล้นนี่คือ ความยาวของหัวนี้เท่ากับความกว้างของใบ นะครับ ก็ ขีดไว้ ขีดไว้แบบนี้นะครับผม แล้วก็ทำยังไงให้หัวสองข้างมันเท่ากัน ก็ขีดไว้ว่าจะเอาเท่าไหร่ครับขีดขีดตัวนี้ที่เราจะต้อง ตัดออก ให้มันเป็นแบบนี้ ครับ พอขีดได้แล้วเราก็ ทำการเอาหัวออก ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ถ้าไม่มีลูกหมูก็ ใช้มีดตัดออกก่อน แล้วก็ใช้ กระดาษทราย นะครับแบบไหนก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ครับกระดาษทราย ถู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  ให้มันเป็นรูปแบบนี้ก่อน แล้วทีนี้ก็เอาเลื่อยตัด ตัด เลื่อยออกนะครับ แล้วก็เอาเลื่อยออก ที่เราขีดไว้นะครับ เราก็จะได้แบบนี้ครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันแบบตัวนี้นะครับแล้วก็ตัดทางนี้มันก็จะเท่ากัน แล้วทีนี้ก็ มาผ่าครึ่ง ผ่าครึ่ง ผ่าแบบนี้ครับ ผ่าครึ่ง ตัวนี้คือผ่าครึ่งแล้ว นะครับมันก็จะเป็นหยาบๆหน่อยก็ เอามาถูกับ กระดาษทรายให้มันเรียบ เรียบเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอามา ประกบใส่หัว ด้วย กาวร้อนครับ ก็ทำการประกบ วิธีการ ก็วัดเอานะครับวัดให้มันตรง ให้ขอบ ขอบเสมอกัน วัดเอาให้มันตรงครับ แล้วก็หยอดกาวครับ ได้หนึ่งข้างแล้ว ในอีกข้างหนึ่งครับ ก็เอามาประกบ ข้างที่สองจะง่ายเพราะว่า มีข้างหนึ่งแล้ว ก็แค่ทำให้มันเท่ากัน แล้วก็หยอดกาวครับ ได้สองข้างครับ อันนี้ก็ทำเหมือนกันครับ ทำให้มันเท่ากัน ก็หยอดกาวนะครับ หยอดไม่เยอะมันก็ติดครับ <coughs> หยอดไม่เยอะก็ติดนะครับ อันนี้ก็ หยดกาวเข้าไปนะครับ อ่า ก็จะได้ สองหัว เรียบร้อย นี่คือวิธีการ ประกบหัวนะครับ เห็นไหมครับได้ยิน นี่ ใบร้อยเจ็ดเซนนะครับใส่คันเมตรเจ็ดสิบนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บขอบนะครับเก็บเฉพาะหัวก่อน นะครับ นี่คือวิธีการ ประกบหัว นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประกบหัวแล้วเราก็ แต่ง ตามต้องการเรา นะครับ ให้มัน เลยออกมาหน่อยก็ดีนะครับ เลยมาแล้วก็ ก็เอามีดแต่งครับ มีดแต่งให้มันเท่ากัน แต่งประมาณนี้ก่อนนะครับ เนี่ยครับ ให้มันเป็นรูปเป็นร่างก่อน อืม เป็นรูปเป็นร่างแล้ว อีกข้างนึงครับ อ่ะเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ทีนี้ก็ เอากระดาษทราย ถู ให้มัน ได้ทรงที่เราต้องการนะครับ ทีนี้พอ ถูเสร็จ หัวเสร็จให้มันได้ทรงที่ต้องการ นะครับ ไวที่สุดก็คือ เนี่ยครับ ไวสุดแล้ว ใช้ลูกหมู ใช้ลูกหมู อ่าทีนี้เราก็ นี่คือแบบเบื้องต้นนะครับ เราก็เอากระดาษทรายถู แบบนี้ง่ายสุด เขาเรียกว่า แป้นลูกหมู นะครับ กระดาษทรายแบบนี้ขัดง่ายดี การที่จะทำให้หัวมันเท่ากันนี่ ใช้เวลานานมากเลยนะครับ ถ้าหัวไม่เท่ากันเสียงมันก็ เพี้ยน สำคัญที่สุดคือ ให้หัวมันเท่ากันเป๊ะ บางหัวนี่ขัด ครึ่งชั่วโมงกว่าก็มีครับ ถ้าหัวใหญ่ เสียงมันจะ หนัก ลงดู จะไม่ขึ้นสูงเท่าไหร่นะครับจะไม่มี ลูกเติร์ดเติร์ด จะลงดู แล้วก็จะไม่ค่อยไหล เสียงจะ ออกช้า เพราะมันหนักหัว แต่ถ้าอยากจะ ชอบเสียงแบบไหลดีๆ ออกลูกเติร์ด เติร์ดเติร์ด ให้ทำหัวเล็กๆ มันถึงจะ ออกเติร์ดดีๆครับ วันนี้น้องๆถามเข้ามาว่าทำยังไงครับถึงเสียงมันเติร์ดเติร์ดเติร์ด ไม่ยากครับ หัวเล็ก คอนี่เขาเรียกคอ คอ คอใบบาง หัวเล็ก นะครับ เสียงมันจะออก เติร์ดดี แก้ที่หัว หัวใหญ่ๆมากนัก คอบางๆ ถ้าเป็นสูตร สูตร แบบไม่ผ่านะครับ สูตรหัวปกติ คอตรงเนี้ย คอตรงนี้ มันจะหนา เพราะว่าเพราะว่าไม่ได้ผ่าเนาะแต่แต่ถ้าผ่านี้ใบมันจะบางเสมอกัน ความบางตรงนี้มันจะบางเสมอกัน เวลาหมุนเกลียว มันลาหมุนเกลียว มันจะหมุน ได้เข้าไปลึก เพราะตัวนี้มันบางเสมอกัน พอเข้าไปลึกแล้วเสียงมันก็จะหลายเสียง มันจะหมุนออกหลายเสียง ไหลได้หลายเสียง นี่คือสูตรสูตรผ่าใบสูตรหัวโล้นนะครับ ที่มันไหลออกหลายๆเสียงนะครับ ส่วนสูตรหัวกระสุนหรือว่าสูตรหัวปกติที่ไม่ได้ผ่า คอใบมันจะหนา เหมือนกับสนูสมัยโบราณ ที่ที่ที่เขาทำนะครับ เขาจะเขาจะทำคอใบหนามาก แล้วก็ บางขั้นก็ ใช้วิธีการเจาะรูเจาะเจาะข้าง เจาะข้าง หัวนี่ยาวมาก แล้วก็เจาะข้าง นะครับ หรือไม่ก็เจาะตรงนี้ก็ได้แต่หัวสมัยก่อนก็จะยาวมาก แล้วตรงคอใบก็จะหนามาก แล้วก็ไปอ่อนตรงปลายตรงกลาง แล้วก็หนาตรงขอบมันเดิม เสียงจะออกแค่ประมาณ ห้าเสียงสามเสียงสี่เสียงห้าเสียง ใครทำได้ถึงเจ็ดเสียงแสดงว่าเก่งมากสมัยสมัยก่อน แต่ทุกวันนี้นะครับ มันออกได้สิบกว่าเสียงนู่นนะครับ ถ้ามันมีเสียง มันออกได้เยอะมากแปดเก้าเสียงสิบเสียงนั่นแหละ นะครับ ถ้าใครนับนับได้นะ เพราะว่ามันไหลไปเรื่อย นะครับ มันจะเป็นสนูประยุกต์รุ่นใหม่นะครับ เนื่องจาก การ ทำความเข้าใจเรื่องของหัวแล้วก็ใบนะครับ นี่คือ บอกเทคนิคเรื่องเกี่ยวกับหัวนะครับ หัวยาวหัวกระหัวกระสุนจะออกหัวยาวๆหัวกระสุนจะยาวยาวกว่านี้นะครับ จะออกลูก ดู นุ่มนวลดูชัดเจนนะครับลูกออกชัดเจน นะครับแต่ แต่หัวเล็กนี่จะออกเติร์ด มีดูแล้วก็มีเติร์ดเติร์ดตือเติร์ดตือแล้วก็หลายหลายเสียงนะครับมันก็จะแตกต่างกัน นะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ที่ทำไมทำไมผมต้องผ่าใบ นะครับผมก็เรียนมาจากหลายสำนักเหมือนกัน นะครับอาจารย์ผมก็อาจารย์สุเทพ หลายท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น อา อาจารย์แพรนะครับอยู่ที่ บุรีรัมย์ก็เป็นอาจารย์ท่านหนึ่งที่แนะนำผมมานะครับ พอ ตา อยู่อยู่ ข้างบ้านแกอยู่ กุดชุม ตาอะไรนะผมจำชื่อแกไม่ได้ นั่นท่านทำแบบสมัยก่อนนะผมก็ไปเรียนรู้กับท่านมานะครับ ตาอะไรนะจำชื่อแกไม่ได้นะครับนั่นผมก็ไปเรียนรู้มา กับท่านนะครับ วิธีการทำสนูของท่าน แล้วก็ไปเรียนมาจาก จันทบุรีนะครับ ค่าย ของ อาจารย์โอ๊ตท่าใหม่นะครับค่ายท่าใหม่เป็นสูตรหัวตัด ผมซื้อมาเรียนรู้สูตรหัวตัดนี้ผมซื้อมา คันเมตรสามสิบสอง เมตรสามสิบสอง ราคา หนึ่งพัน บาท ความกว้างของใบอยู่ที่สิบ สิบสองหรือสิบสามมิลนี่แหละนะ ความยาวอยู่ที่ แปดสิบสอง ราคา หนึ่งพัน บาทที่ผมซื้อ คันแค่เมตรสามสิบสอง ถ้าคนทุกวันนี้อาจจะไม่กล้าซื้อหรอกนะครับแค่ ผมขาย คันเมตรสามสิบสองแค่สามร้อย สามร้อยบาทยังว่าแพงเลย นะครับ ไปเจอคัน หนึ่งพัน บาทมันผมไม่กล้าซื้อหรอก ผมตัดสินใจควัก กระเป๋าตังค์ซื้อ หนึ่งพัน บาท ผมถึงมีวันนี้ เพราะว่า เรากล้าที่จะ ซื้อมาเรียนรู้เป็นครูสอนเรานะครับ ทุกวันนี้พวกคุณไม่ต้องลงทุนเยอะขนาดนั้นหรอก แค่ดูใน YouTube นะครับหลายๆอาจารย์สอน นะครับ ผมก็จะพยายามลง YouTube เพื่อที่จะ สอนให้น้องๆทำสนู ให้มีเสียงที่ ดีแล้วก็ ไพเราะนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า วัฒนธรรมการ เอาว่าวขึ้นทุกวันนี้มันเริ่มจะหายไปแล้ว เพราะ บางคนทำเสียงไม่เพราะ เสียงแบบดังไวๆ เสียงแบบเสียงไม่ค่อยเพราะอะครับ มันสร้างความรำคาญให้กับให้กับคนที่เขาไม่ชอบ หรือไม่ก็คนที่คิดแบบกลางๆ เขาก็กลายเป็นไม่ชอบไป นะครับ เพราะว่าเสียงมันหนวกหู มันน่ารำคาญ มันไม่เพราะนะครับ ผมก็เลยคิดว่าทำยังไงถึงจะสืบสานวัฒนธรรมของเรา ให้มันยาวนานไปถึงลูกหลานได้ ผมก็เลยมาให้ความสำคัญเรื่องเกี่ยวกับเสียงของสนู นะครับ ก็เลยออกศึกษา ว่าทำยังไงถึงจะให้เสียงสนูมันเพราะ ทำให้คนอื่นคนที่เขา ไม่ชอบหันมาโอเคนะก็ฟัง ฟังได้เริ่มเริ่มเพราะขึ้น แล้วก็กลายมาเป็นชอบ สำหรับคนที่ เฉยๆมาได้ยินเสียงเพราะๆก็ชอบขึ้นมา มันจะทำให้คนหันมา นิยมหันมา ไม่ถึงขนาดว่ามาเล่นกับเราก็ขอให้ เปิดโอกาสให้เราได้เล่น นะครับ นั่นคือเสียงสนูจะมีส่วนช่วยเหลือได้เยอะเลยนะครับ ก็เลย ทำศึกษาเรื่องสนูมานะครับ ออก ออกหาความรู้มาหลายที่เลยนะครับผม ที่ไหนที่ว่าเก่งๆ ก็ออกหาความรู้นะครับ ผมขี่รถ ไปหาถึงบ้านเลย อาจารย์สุเทพ ผมก็ ไปถึงบ้านท่านนะครับ ท่านก็สอนมา สอนละเอียดยิบจนผมสามารถทำขายได้ คืออาจารย์สุเทพที่ผมนับถือมากนะครับผม ทำท่านสอนแบบเป็นหัวกระสุนนะครับ ผมก็เรียนรู้เรื่องหัวกระสุน มากับท่านนะครับ แล้วก็เรียนรู้วิธีการแต่งใบ แต่งขึ้นคันยังไง แต่งใบยังไงนะครับ ผมก็เรียนรู้มาจากท่าน แต่ทำไมผมไม่ทำแบบหัวกระสุน ผมทำได้ครับ แต่ว่า มี อาจารย์ อาจารย์รุดกับอาจารย์บอลทำแล้วนะครับ ผมก็เลย อยากจะให้ แหวกแนวออกมา ซึ่ง สูตรหัวโล้นนี้ผมคิดมาก่อนที่ผมจะไปหาอาจารย์สุเทพอีกนะครับผม สูตรหัวโล้นนี้เกิดเกิดขึ้นมาผมก็เคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับ เกิดขึ้นจากการผสมผสานระหว่าง หลายๆค่ายรวมกัน นะครับ เพื่อที่จะ พัฒนาให้มาเป็น สูตรของภาคอีสาน ที่ เน้นเรื่องเกี่ยวกับ เสียงไหลต่อเนื่องนะครับ เสียงไหลมาจากไหน มาจากสูตรหัวตัด ของจันทบุรี ใบที่ผมซื้อมา หนึ่งพัน บาท เสียงเขาไหลดีมากเลย แต่ว่า มันไม่มีลูกดูที่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ไหลต่อเนื่อง เสียงเพราะไหล นะครับ พอผมมาดูมาศึกษาสูตรของอาจารย์สุเทพแล้ว ลูกเติร์ดดูมันชัดเจนมากเลย นะครับผมก็เลย เอาตัวนั้นมาผสมผสานกับ สูตรหัวตัด กลายเป็นสูตรหัวโล้นนะครับผม แล้วทีนี้ทำไมต้องผ่าใบ ผมว่าภาคอีสานบ้านเรา หาหวายยาก น้องๆหลายๆคน ไม่มีโอกาสได้จับหวายด้วยซ้ำนะครับทำแต่ใบพลาสติกนะครับ ผมก็เลย ได้มีโอกาสไปที่ค่ายม่อนไม้ไผ่ของ ของ บุรีรัมย์นะครับ ไปแข่งว่าว ปีแรกเลยไปกับอาจารย์รุดไปแข่งว่าวนะครับ แล้วก็ไปติดว่าวอยู่ที่ค่ายม่อนไม้ไผ่ ก็เลยไปซื้อสนูเข้ามาสองสองสอง สองใบ ปรากฏว่ามันก็เสียงดีมากเลยนะครับของเขาอะแต่ผมมาแปลกใจตรงที่ว่า เขาใช้แบบระบบผ่าผ่าใบแปะหัว แต่หัวของเขาไม่สวยหรอก แปะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็เสียงไหลดี โอเคเลย นะครับ แต่ที่ผมเอาไอเดียของเขามาคือ เขาผ่าใบอะใบหนึ่งเขาสามารถ ทำได้หลาย เนี่ยลำหนึ่งก็สามารถทำได้หลายใบ ผมก็เลย พยายามเอาตัวนั้นมาผ่าผ่าดู ผ่าด้วยมีด ผ่าช่วงแรกๆนี่ ไม่ต้องพูดถึงนะครับมือนี่ บาด มีแผลเยอะเลย กว่าที่จะชำนาญได้นะครับกว่าที่จะเก่งได้ ก็ พอผ่าเสร็จแล้วนะครับพอเริ่มได้แล้ว ผมก็ เอามาเผยแพร่ในกลุ่มว่าวนะครับ เอามาเผยแพร่ในกลุ่มว่าวเรานะครับที่ ไม่มีใครเอามาเผยแพร่เรื่องเกี่ยวกับการผ่าใบมีผม ที่เอามาเผยแพร่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มกระจายไปเยอะแล้วนะครับ ก็ ถือว่า เป็นเรื่องดีครับ ที่พี่ๆน้องๆหลายๆคนชาวว่าวด้วยกันนี่ ให้ความสนใจเรื่องผ่าใบนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับถ้าคนอยากประหยัดแต่ถ้าคนมองที่ความสวยงามนะครับ ก็ไม่ต้องผ่าครับ ถ้าคิดว่าหวายมีเยอะก็ไม่ต้องผ่าก็ได้ครับทำเป็นแบบหัวนี้เลยก็ได้ครับ ส่วนการผ่าใบเราทำให้หัวมันสวยก็ได้ครับแล้วแต่เรา ทำไมต้องผ่าใบสมมุติว่าเรามีหวายอยู่ อันเดียว นะครับเรามีแค่อันเดียว แล้วทีนี้เราเปิดใบปกติ แล้วเกิดมันพลาดขึ้นมา บางเกินไปหนาเกินไปหรือว่าโดนมีดตัดเสียไป เราก็เสียโอกาสแล้ว หมดแล้วมีแค่อันเดียว แต่ถ้าเราเกิดผ่าใบขึ้นมา อย่างน้อยได้สองใบ เราก็ยังมีโอกาสแก้ตัวนะครับผม ซึ่งผมผ่าตอนแรกก็ได้สองใบ มาพัฒนามาเป็นสามใบสี่ใบนะครับผม แล้วก็อีกไม่นานนี้ก็กำลังศึกษาเรื่องเครื่องผ่า เราก็จะเอาเครื่องผ่ามาผ่านี้นะครับ จะทำให้เราประหยัดหวายมากขึ้นนะครับ เพราะว่าหวายต้นหนึ่งกว่าที่จะโตมาเป็นลำใหญ่ขนาดนี้ได้มันใช้เวลาหลายปีมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราตัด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 เยอะซึ่งทุกวันนี้เริ่มตัดกันเยอะแล้ว แล้วทีนี้มันจะโตช้ากว่าการผลิตของเรานะครับ ผมก็เลยทำวิธีการผ่าใบตัวนี้ให้มันเซฟ แล้วก็ช่วยให้หวายของเราประหยัดมากขึ้นนะครับ ก็เลยกลายเป็นสูตรหัวโล้นผ่าใบแบบนี้นะครับ ส่วนเสียงเป็นยังไงก็ลงคลิปให้ฟังอยู่ในกลุ่มเราเยอะนะครับผม ถ้าใครอยากจะติดตามอยากจะเรียนรู้วิธีการทำสนูแบบง่ายๆ แต่ว่าให้เสียงดีๆนะครับ สามารถเข้ามาติดตามใน YouTube ของผมได้นะครับ วันนี้ผมสอนตัวนี้ก่อนนะครับอ่าแล้วก็คลิปต่อไปผมก็จะสอนเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับการทำเสียงยังไง แต่งเสียงแบบไหนให้มันออกเสียงแบบไหนบ้างแบบไหนบ้าง อันนี้นะครับ ด้วยประสบการณ์ที่ผมทำมาฤดูกาลที่แล้วทำมาเปิดใบน่าจะประมาณเกือบสามร้อยใบนะครับ ที่ขายไปก็สองร้อยหกสิบกว่า นี่เฉพาะปีนี้ก็ขายไปแล้วประมาณยี่สิบกว่าใบแล้วครับ ก็ไม่อยากจะทำขายมากหรอกครับ เพราะว่ามีงานอื่นทำอยู่ อยากจะสอนมากกว่าให้คนอื่นให้ทำเป็นกันนะครับ ใครอยากจะเรียนรู้ก็เข้ามาศึกษาได้นะครับ ใน YouTube ของผม โอเคครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ